จ่าสิบเอกไกรพลหมัดพลศรีนะครับ ก็รับผิดชอบในเรื่องการจัดกลุ่มนะครับในเรื่องการ ทดลองใช้
สำนักงานทหารพัฒนาภาค2เองนะครับ ก็ผลักดันในเรื่องของเกษตรอินทรีย์อยู่ถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ผมอยากทราบนิดหนึ่งครับว่าทำไมเราถึงได้ส่งเสริมและสนับสนุนในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ครับ
ที่ท่านต้องการอยากจะเห็น เกษตรกรนะครับ ลดต้นทุนนะครับเพิ่มรายได้แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมธรรมชาติในวิถีของ ท้องถิ่นที่เขาอยู่มีเป็นอยู่นะครับนั่นคือความคาดหวังของผู้บังคับบัญชานะครับ
นะครับเราก็พึ่งทั้งสองทางก็คือทั้งของธกสแล้วก็ตลาดทั่วไป นะครับวันนี้ก็มีทั้งผู้ชำนาญเรื่องที่ปุ๋ยนะครับแล้วก็ทางบริษัทที่ผมเรียกว่าผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่จะมาเริ่มโครงการนำร่องนะครับเขาจะนำร่องให้กับเกษตรกรรายละ2ไร่นะครับโดยสนับสนุน ปุ๋ยนะครับให้ก่อน นะ2ไร่นี้ท่านก็ใช้นะครับในส่วนของปุ๋ยของผู้ใหญ่ใจดีของบริษัทโรงน้ำตาลขอนแก่น เปรียบเทียบกันนะครับถ้ามันดีจริง ปีต่อไปท่านค่อยขยายผู้ที่อยู่ใกล้ๆค่อยขยาย เพราะตอนนี้ท่านพลตรีเกรียงศักดิ์หมีทองกำลังปักดำนาอยู่นะครับจริงๆก็อยากท่าน งานเรื่องการเกษตรนะถ้าท่านให้ความสำคัญแล้วก็ท่านอยากจะช่วยนะครับจริงนะครับ
ที่ผมทำนา 13 ไร่ผมจะได้มา12
วัตถุดิบมันอยู่ใกล้นิดเดียวเนี่ยค่ะแต่ว่าการขนส่งมันยากอย่างเช่นโรงอ้อยที่มีกากอ้อยมีกากน้ำตาลมีชานอ้อยมีอะไรที่ทำอินทรีย์ได้ก็มีค่ะแต่ว่าการขนส่งไม่สะดวก
มาทำความเข้าใจกันก่อนว่าไอโครงการเกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนคืนความสุขให้เกษตรกรไทยทำทำไมทำเพื่ออะไรแนะนำอีกทีนะครับผมเนี่ยชื่อสาลิตชื่อเล่นชื่อจีปัจจุบันเป็นกรรมการผู้จัดการอยู่โรงงานน้ำตาล นะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับจริงๆทำเกษตรแล้วรวยฮะ รวยกว่าอาชีพอื่น มันมีอาชีพอะไรไม่รวยได้ไงใช้1เมล็ดได้ 4,000 เมล็ด1ลำอ้อย ไม่รวยได้ยังไงครับ อ้อยออกจากตาใช่ไหม แตกปุ๊บหนึ่งตาตึงต้นขึ้นมาปั๊บกบโคนปุ๊บมันออกตาอีก3ต้น ใช้ตาเดียว รวยไหม น่าจะรวยแต่ทำไมเกษตรกรไม่รวยล่ะ มันต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่รู้หรือรู้ไม่เท่าทัน เมล็ดพันธุ์มีผลกับผลผลิตแค่ 20% เอง ปุ๋ยมีผลกับผลผลิต 20% เอง ที่เหลือ 60% คือการดูแล ต้องไปดูแลเขาต้องไปเอาใจใส่เขาประสานธกส.มาช่วยดึงหน่วยงานเอกชนมาช่วยเรากำลังดึงภาควิชาการมาช่วยด้วยเอามาหมดเลย แล้วลดต้นทุนชีวิตให้ได้ลดต้นทุนการผลิตให้ได้ แล้วต้องทำแปลงตัวอย่างให้สำเร็จแปลว่าอะไร ถ้าวันนี้พี่คนนี้สามารถลดต้นทุนการผลิตได้เพิ่มผลผลิตได้ด้วย แปลว่าเป็นหนึ่งตัวอย่างจริงป่ะ จริงป่ะเพราะพี่ผู้ใหญ่เป็นตัวอย่างแล้วนะโครงการนำร่องพอเป็นปุ๊บสำเร็จเลย
วันที่ชาติและองค์ราชา มวลประชาอยู่มาพ้นภัย ขอดูแลคุ้มครองด้วยใจนี่คือคำสัญญา วันนี้
จากการทดลองใช้นะครับ แล้วก็สังเกต สิ่งมีชีวิตในน้ำดูรู้สึกจะมีชีวิตชีวา
ครับ
แล้วก็ข้าวในนาก็แตกกอแล้วก็เขียวนะครับ
ครับ
ดูดีนะครับ ดี
ครับ
และทุกคนก็พึงพอใจ
ครับ
ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับ ในศูนย์การเรียนรู้ของเรานะครับ การ เลี้ยงโคนมนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ตอนนี้กำลังดำเนินการในเรื่องการ
วันที่ชาติและองค์ราชา
รีดนมนะครับจะรีดนมนะครับครับ จะรีดนมวัวนะครับ
มวลประชาอยู่มาพ้นภัย
ก็มีเจ้าหน้าที่
ขอดูแลคุ้มครองด้วยใจนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกคราขอเป็นคนที่เดินเข้ามา ไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหมจะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำ